ไอ้ไทยมึงนี่จะคิวบูจริงเหรอวะเฮียดูตัวแม่ง
ครับ
กูกับใคร
เดี๋ยวเวียน
ยืนยังเซเลยไอ้สัตว์
มันจะเวียนตรงไหนไทย
ไอ้เฮียแล้วบอกว่าจะหนูกินเปล่าไอ้เฮียแต่ก่อนเขาผอมหมูกินเปล่า
เขาค่อยมาอ้วนทีหลัง
ไอ้เฮียนี่อ้วนนำมาก่อนเลย
สอนให้เดี๋ยวมึง
ไทย ซ้อมเต้นอีกสักรอบ
ไม่บอกมาครับ
ครับพี่เดี๋ยวผมไปเรียกพี่
ได้เลยได้เลย
อือหือ เอาเพลงอะไรดี
งั้นเอาลุงบ้ามาก่อน
ลุงบ้า
เดี๋ยวจะได้พาแกไปโรงพยาบาลได้เร็ว
โอ้ขนาดไม่มีกองยังฮาไล่ลุงแก้วออก
ครับ
พี่ตลกทำกันบ้าน
นี่
ว่า
เออเนี่ยน้องดังอ่ะแล้วพี่พงเน่งไปไหน
โอ้ไม่อำน้องไม่อำใคร
อ่ะ
เดี๋ยว
เพลงยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถามพี่แก้วว่าไอ้ พี่ตลก แต่อะไรช้าช้า
เฮ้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 
เต้นกิ๊กเข้ามา งานเปิดโคกใหม่
งานเปิดงานฉลองชักโครกใหม่ครับ
โคกใหม่
ครับ
จะโคกเก่า
ยัง
โอ้
เหลือม
งั้นเริ่มจากจังหวะจังหวะแรกเลย
จังหวะอะไรครับ
แทงกบ
เขามีแต่แทงโก้
โอ้โทษทีเพิ่งออก
เหี้ยเลยเอาเสียงกัน
ตีขึ้นมาแทงโก้
แทงโก้แทงโก้ ไม่ได้
พอก่อนค่ะ
ยากนี่เราต้อง
โอ้
พอแป๊บนึงพอก่อนนะคะ
ครูครับ
คอเคสค่ะ
ทำไมครับ
ผมว่าจังหวะนี้มันยากไปผมเปลี่ยนจังหวะได้ไหมครับ
เปลี่ยนจังหวัด
จังหวะ
อ๋อ
คอเคสนี่ต้องเอายาพาม่า
อะไร
ยาหมอ
เล่นไหม
เอาไหมซื้อไหมซื้อไหม ซื้อไหม
เอาจังหวะอะไรอ่ะเอาจังหวะอะไร
งั้นจะ
เอาจังหวะที่เจ็ดเจ็ด
เขาเรียกไง
เอาจังหวะอะไร
เอาจังหวะ สามชาครับ
มีแทงโก้มีลุงเทียบไว้มีลุงบ้า มีออฟ
ไอ้กูว่าดียาพม่านะ
แทงโก้ไม่ถนัดใช่ไหม
ว่าดียาพม่า
งั้นเอาจังหวะนี้แล้วกัน
ของกูกูดียาพม่าล่ะ
นี่
เย็ดแม่
ลุงเต้น
ขอยาพม่า
จังหวะนี้แหละเป็นบ้าแล้ว
เอาพื้นพื้นเอาพื้นพื้น
ฟอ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 
อ๋อพื้นพื้นเหรอ อันจังหวะพงพัดเมื่อย
อะไรฮะ
ออฟบิด
เฮ้
บิดจากเนี่ยไปพัทยาเมื่อยไหมล่ะบ้าไม่ได้พักไม่ได้บอล
เอาชาชาเลย
โอเคเลิกได้แล้ว
เอาชา
เอาที่สบายใจ
เอาสามชา
ถ้าเยอะเหรอ
เออใช่ใช่อ้าวแล้วที่บอกมาไม่เอาเลย
ไม่เอา ไม่ชอบก็ตลกก็ไม่อยากเอาเอาจริงๆอ่ะ
โอเค ใช่
มา
อะไร
ไอเนี่ยที่ว่ามุกที่เล่นนี่แหละ นั่นหมดหนึ่ง
เริ่ม
ดึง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 ใช่ป่ะ
เดี๋ยวดิมันต้องม้วน
รับหน่อย
ม้วน
หมุนรอบหนึ่งแล้ว
รับ
ดึง
ไป
หนึ่ง
หน้ามึงแรดมากจริง
สอง
ไป
ไหนไหนจบตรงไหน
ม้วนก่อน
เอาให้ลงเอาให้ลง
จบตรงไหน
ดึง
ไม่นี่รอบสามไม่ใช่
ดึง ไอ้รอบสามเนี่ยพอดึงอะมึงไม่ต้องสนใจกูเลยมึงไปนู่นมึงจะได้พูดไปนู่น
รอบสามผมไปนะ อันนี้รอบสามนะ
ไปปึ๊บโอ้ยไปนู่นละ
โอ้เฮ้ยไม่ไหวละไม่ไหวละสามชาตรงไหนเนี่ย สามชาตรงไหนเนี่ย มันนับสิพี่
มันจะตกตรงไหนอ่ะ
สามชายังไงอ่ะ
เขียนขึ้นมาถามมันนะ
ตึงใช่ไอ้นี่พี่กิ๊กถามสามชายังไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันไม่ไหวนะ
ถามใครถามไอ้นี่ไม่ถาม
คิงก็ได้ จริงๆคิงเป็นคนที่มาสอนภาษาไทย
สามชาติตรงไหน
ก็นี่สามชาติก็
มันมีการนับแปด
ชาชาชานับไม่มีกี่ชา
ชาชาชาเออ
ง่ายไปมาก
อันนี้รีบเคลียร์จะได้จบวันนี้ แล้วก็
มาซบนัวนัวนัวอยู่พี่ดูเข้า
คือนัวแบบว่าคือจะเอากันแล้วพี่ดูจะได้เข้ามาตัด โอ้อะไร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 ว่าเราถึงว่าลูกค้าไม่เข้าร้านเลยดูดิมาแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยคิงฮะแต่งตัวไล่แขกใช่ไหม
ฮัลโหล
ใส่เกงยีนสามคนอยู่แล้ว
อันนี้กางเกงธรรมดาไม่
กางเกง ของเพลงใช่ไหม
เสีย self เสีย self เลย
พี่ทาแป้งทำไม ทาแล้วมันมีอะไรต่างขึ้นมา
ไม่ใช่ทาอย่างเดียวเขียนคิ้วด้วย
พี่จะเขียนทำไม
ทาลิปมันด้วย
มันเข้ม
เพื่อ แค่นี้ก็เข้มใจหาแล้วแค่นี้ก็
เมื่อกี้บอกว่าอะไร
เด็กร้องไห้แล้ว
ไม่ได้
ไม่แล้วแป้งด้วย ทาแป้งทำไม
เซลฟี่ ผมชอบเซลฟี่ขึ้นท่อนเรียกอะไร
แล้วอุบัติเหตุนี่คืออะไร
รถคว่ำรถยางระเบิดรถกระบะ ระเบิดแล้ว ขึ้นไปประมาณ30 เมตร
เลือดตัวที่ปากเขาไม่เลือดออก ตัวนี้เขาน่ารัก อุ้ยพี่น้องมันกระโดดหมดเลยนะเว้ย เออถ้าจับอย่างนั้นหนูจับได้ อะไรอะ
อะไร
จะบอกมันเยี่ยวใส่
แล้วมันกระโดด
จับตรงนี้ไงล็อกเลย เออล็อกให้แน่น ไม่ไปไหน
เจอแล้ว
อ้าวคุณกินแลน
อ่ะมา ขอดังนิดนึง
เอาละครับวันนี้บทลงโทษของสับขาหลอกนะครับคือการจูบกบ คุณคิดใช่ไหมคิดว่าเป็นผม สำหรับผมแล้วเนี่ยผมไม่กล้าครับ แต่มีคนกล้าครับ เชื่อไหมมีคนกล้า ไอ้มัน
ครับพี่
กล้าจูบกบปะ
บ้าไม่กล้าดิ ไม่กล้าจูบกบ
ไม่กล้าหรอ
ไม่กล้า
อยู่ที่ไหน ฝั่งนู้นนะ กล้าจูบกบไหม กล้าจูบกบไหม
ไม่กล้า
กล้าดูดกบไหม
กลัว
จูบจูบจูบ
จูบกบไหมกล้าจูบกบไหม
กบสูงนั่นน่ะ
กบ
กบอบอ่ะ
เอาดีๆกบ
พี่ลาวขอเก้าอี้
ตามท้องนา
เก้าอี้เหมือนเก้าอี้นั่งสั้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องแกล้ง
กลัวไม่เอา
แกล้งพี่ดู
แล้วเคยมีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับ
เก้าอี้สั้นๆมาให้เขา
ไม่มี
ไม่มีเลยนี่เลยกำลังจะบอกอยู่
แห่แด้
แดด แดดแดดแดด
กลับมาเถอะ
เดี๋ยวถามคนอื่นอ่ะตัวเองกล้าป่ะ
โอ้สบายครับแต่ต้องมีของแลกเปลี่ยน
อะไร กบ ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มี ไม่เอาโอ้ยใครจะดีจะไปกล้าจูบกบ
เองกล้าไหม
กล้าจูบกบไหมครับ
โอ้โหเยาว่าแต่จูบกบเลยให้นอนกับกบผมก็นอนได้
จริงอ่ะ
จริง
กบอะไรฮะ
กบสุวนันท์
นั่นแน่
ไม่เอา
ใครเล่นกบสุวนันท์เลยว้า งั้นนอนกับกบทรงสิทธิ์ก็ได้
นั่นไงเล่นไปแล้ว
ว้า
เฮ้ยแต่งตัวซะหล่อ
งั้นนอนกับกบอบอบอ่ะโอ้ยจูบกบอบอบแมวมันมีพิษมันมีตุ่มยาง ตัวมันเป็นปุ่มๆอ่ะกบอ่ะ กบ
นอกจากผมจะเคยเล่นไพ่กบแล้วผมไม่บ้าไปเลย
โอ้โห มึงจบกบนะแต่ไม่จูบกู ระวังตัวไว้มึง ซ้ำไม่ให้เข็ด
ไม่ไปกันอีกเหรอ
เอาเอ๊ะ
ไม่ใช่ตะมุมโต๊ะนะ
ตายแล้วสุดท้าย
ยืนตำแหน่งนั้นเลยนะคะพี่จง
ไปเปลี่ยนชุดเลย เล่นทุกอาทิตย์ เล่นไม่เคยไว้หน้าเขา
เห็นมันถึงกับชะงักอะ
มันเนี่ยถ้ามันอยู่ในเคาน์เตอร์มันได้75 บาทถ้าออกมาได้120ให้มันออกมาไหม
แต่ถ้าเขาออกมา
ครับ
พวกหนูจะไม่ได้อะไรเลย
เป็นไงคิดถึงกู
ประมาณนี้ครับไป
โอเค แล้วทำอะไรได้อีกคะ
เล่นโรลเลอร์เบลด
พี่จงตอนพี่จงเดินไปนู่นพี่จงเอารถไปพี่จงแล้วให้น้องเล่น
อ้าว ไม่
เก่ง
นี่
ตกไหมพี่ตกนะเนี่ยพี่ตก
ไม่ตก
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกเฉียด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 
นั่นไงไม่ตก
ต้องอยู่กลางๆนะเดี๋ยวผม
ปล่อยแล้วตรงกลางก็ได้พี่
ปล่อยเริ่มจากนี้ตลอดได้ป่ะ
ไอ้นี่กับนกกระตั้วฉลาดเท่ากันไหม
พอเริ่มแบบก็เริ่มแบบเนี้ยเป็นกล้องมัน
เขาบอกว่าเท่าเด็กอายุ12จริงไหม
พี่จงนั้นตอนเริ่มจากนี้ตลอดนะพี่
เขาหันมันจะเดี๋ยวผม
เขาเลี้ยวตาม
พี่เรียกพี่เรียกอันนี้หลุด
มาเร็ว
พี่จงเอาใหม่เดี๋ยวพี่จงปล่อยจากนี้ให้เขาเดินไป
มันหาตรงมันไม่เป็นไปตามที่คิดนี่แหละ คือเล่นกับสัตว์เนี่ยมันไม่ได้คิดว่ามันได้ตังค์ไงมันก็ไม่ทำตามเราสั่งหรอก เฮียเจ้าของยังกัดสัตว์ไม่เอาแล้ว เฮียแล้ว
ไปแล้วดอลลาร์ไปเลย ไปเลยซ้ายซ้าย
เอา
ขี้แล้วขี้แล้ว
จงเวลาถ้าพี่มายืนฝั่งพี่
มันกิน
เพิ่งหาว่าเก้าอี้ไม่ได้ไง
ไม่มีไม่มีแล้วเอาไปไหนอ่ะ ไม่บ้านไม่มีหรอก
เคยถามกูไหมว่ากูเหนื่อยหรือยัง
พอ
มันบินได้ป่ะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้สอนบิน มี
ตัดขนปีกเหรอ
ไม่ตัดครับแต่เขาบินไม่เป็นเลย
เฮ้ย นกเหี้ยอะไร ไม่เป็นเอง
ไม่เป็นเองครับเวียงก็ไม่ค่อยไป
อะไรวะ
ป๋าสองอันพอแล้วเก็บขยะไหม
ครับ เก็บขยะ
เก็บขยะได้ไหม
ไม่ มันไม่เป็นไปตามนั้นก็ไม่เป็นไร
ก่อน
เก็บขยะเก็บขยะ
เออเก่งเว้ย
สายเร็ว
นี่ฉลาดไกลลาวอย่างนี้เนี่ย
แดด
เก่ง
อายุเท่าไหร่
คุยขยะแล้ว
8 ปีกว่า
โอเคป่ะเก็บ
แล้วรายได้พี่แบ่งไหนมันไปแสดง รับจ้างใครมีนกที่บ้านพี่ก็ไปสอนให้มันทำงี้ แล้วไงสอนเก็บขยะสอนอะไรเงี้ยเหรอโอ้มึงจะเลี้ยงนกหรือมึงจะเลี้ยงคนใช้เนี่ย
ครับให้รางวัลเนี่ย
ต่อละ
อะไรในนั้นกล้วย
เป็นอาหารลูกโป่ง อาหารของนก
ตั้งหัวรอเลย
ของชาติอะไรพี่มัน เกาะอะไรอย่างงี้ป่ะกะละกะปะกอดอะไรป่ะ
อ๋อของไอ้อยู่ไอ้พวกบราซิลพวกนี้
อเมซอน ไป4 โมง
มันกัดเราไหมกัดเราไหม
ป้า เดี๋ยวขอ
นักแสดงมาบอก
พี่ลี่บอกทางออกเขาพี่ก็เลยนะ โอเค
แต่ว่าตาแดงนะครับ
จี๊ด
เหมือนจะมี
ครับผม มานั่งไหน แจ็คนั่งตัวเหลืองนะ อันนี้พลอยนั่งนี้เปรมนั่งนี้น้ำนั่งนั้น
วันนี้เปิดโซ่วันแรกก็เลยต้องเลี้ยงฉลองครับ คือเขามีโชว์หน้าโถส้วมครับเป็น ต้องครับ มีครับตอนนี้ผมรออยู่
พลอยเล่นมากี่เรื่องแล้ว กี่ปีแล้ว ผมไม่ได้ดูละครนะ ไอ้นี่เป็นใคร
โอเคครับพร้อมครับรอ
ทานผลไม้ดีครับ เขาชอบมาก